ครับมาบทเรียนต่อไป บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่เราเรียกว่าการรีเซ็ตหลายคนคำว่ารีเซ็ตคืออะไร รีเซ็ต ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ลบโค้ด และลบโค้ดก็ไม่ใช่ลบโค้ดปัจจุบันนะลบโค้ดก็คือลบโค้ดอดีตใช่ไหมครับ งั้น แล้วรีเซ็ตมันเกี่ยวอะไรล่ะ ถ้าเราง่ายๆเลยรีเซ็ตก็คล้ายๆเหมือนคอมพิวเตอร์เราใช้งานไปมันนานๆมันเฮง เราก็รีเซ็ตสักครั้ง นะครับแต่จริงๆแล้วการรีเซ็ตหลักๆเลยคือเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับการ เวลาที่เปลี่ยนอุปกรณ์หลักนะใน IoT นะก็คือเปลี่ยนกล่อง หรือเปลี่ยนเรือนเร่งคือเปลี่ยนเรือนเร่งก็คือเปลี่ยนเซ็นเซอร์หลัก นะครับหรือเปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์นะครับแต่จริงๆพอเป็นรถรุ่นหลังๆอย่างเช่นเป็นรถ step 4เงี้ยอย่าง Zoomer X คันนี้ เวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือทำลูกทำแหวนทำวาล์วอะไรเงี้ย สมองในส่วนที่เรียกว่าเป็นของกล่องเนี่ย มันก็จะยังจำค่าเดิม การรีเซ็ตก็เป็นเหมือนการที่ ป้อนข้อมูลเข้าไปให้มันรู้ว่ารถคันนี้นี่สมบูรณ์ แต่ก็มีปัญหานะ สมมุติว่าเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่รถมันวาล์วรั่ว พอเราไปรีเซ็ตมันก็เข้าใจว่ารถนี้มันสมบูรณ์ทั้งหมดซึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่ครบหรือไม่ตรงจุด งั้นการรีเซ็ตในรถรุ่น หลังๆก็คือตั้งแต่ step 4ไป มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องดูค่าความเป็นไปของรถขณะนั้นก่อนที่จะรีเซ็ตซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะไปพูดในเชิงลึกต่อไปว่า ก่อนเราจะรีเซ็ต เราจะต้องตรวจอะไรบ้างครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ผมแค่ต้องการมาพูดเรื่องการรีเซ็ตก่อน ว่ากระบวนการรีเซ็ตเป็นอย่างไรครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะรีเซ็ตเมื่อเปลี่ยนเซ็นเซอร์หลัก เปลี่ยนกล่องเปลี่ยน O2 นะครับหรือ ทำการแก้ไขปัญหาแล้วมั่นใจว่าตรงตามจุดนั้นแล้วเราจะทำการรีเซ็ตให้กล่องเนี่ย รับรู้ข้อมูลว่ารถคันนี้กลับมาปกติแล้วเพื่อให้มันสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ ต่อไปเมื่อเรารู้แล้วเราจะรีเซ็ตเมื่อไหร่ คำถามต่อมาคือการรีเซ็ต มันจะกระทำได้โดยเงื่อนไขใด รีเซ็ตจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อไม่มีปัญหาค้าง ในอดีตนั่นคือที่มาของการที่ต้องลบปัญหาในอดีตไง ถ้าคุณมีปัญหาในอดีตอยู่คุณจะรีเซ็ตไม่ได้ แต่ผิดกับด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์คุณจะมีปัญหาในอดีตอยู่คุณรีเซ็ตได้เลยเพราะอะไรครับเพราะในด็อกเตอร์มันไม่มีลบ มันมีรีเซ็ตนั้นกระบวนการรีเซ็ตของเขาเนี่ยก็คือทำควบคู่ไปกับการลบไปเลย แต่ถ้าวิธี manual เนี่ยแตกต่างเนาะ ต้องรีเซ็ตต้องลบอดีตก่อนแล้วก็ต้องรีเซ็ต ซึ่งมันก็เป็นที่มาว่าทำไมเราจะต้องลบล่ะ ก็เพราะเราจะไปรีเซ็ต ทีนี้พอเราพูดถึงเครื่องมือที่ต้องใช้เดิมทีเราใช้สายไฟ อันเดียว พอเราจะรีเซ็ตเราก็ต้องใช้เป็น2คู่
ครับ
อาจจะเป็นแบบนี้แหละ2คู่แต่ว่าบังเอิญว่าในรถมอเตอร์ไซค์ Honda เนี่ย ถ้าเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์ ขั้วมันจะเล็กจะใช้อันนี้ไม่ได้ต้องใช้สายไฟหรือไม่ก็ใช้ลวด ผมก็จะใช้แม็กไส้แม็กนะครับกับที่2คือมีขั้วปลั๊กแบบนี้ ขั้วปลั๊กเสียบเซ็นเซอร์นี้
ครับ
ซึ่งอันนี้ในสาธิตนี้ผมจะใช้2อันนี้ ทีนี้เรามาดูมาถึงเรื่องของวิธีการแล้วล่ะมาดูกันครับ วิธีการนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเราก็จะต้องดูก่อนว่าปัญหาในอดีตมันค้างอยู่ไหม ถ้าปัญหาในอดีตมันค้างอยู่มันก็รีเซ็ตไม่ได้ผมก็จะทำการเรียกปัญหาในอดีตนะครับก็เป็น off ถอด เหมือนเดิมครับนี่เรื่องเดิม แล้วก็เสียบคู่ซ้ายเป็นการทบทวนไปในตัวนะครับ
ครับ
คู่ซ้ายเสียบ แล้วก็ on ถ้าติดค้าง ก็แสดงว่าปัญหาในอดีตคันนี้ไม่มี ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้ามันมีการกระพริบ ก็นั่นคือปัญหาในอดีตแล้วเราก็ทำการลบครับทำไงครับ ก็ดึงออกแล้วก็เสียบภายใน5วิ
ดึงครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่นี้มันไม่มีงั้นเราก็จบแล้ว
ครับ
เราก็จบแล้วนี่คือกระบวนการที่เราเรียกว่า เรียกดูอดีต เพื่อ ถ้ามีต้องลบ ไม่มีก็จบแสดงว่า เข้าเงื่อนไขที่เราจะไปรีเซ็ตได้ นะพอเรารีเซ็ตจะทำไงครับเหมือนเดิมครับ off กุญแจ ถอดแล้วเมื่อกี้ถอดแล้วเสียบก็เสียบเหมือนเดิมแหละ ใช่ไหม ถ้าเรา on เลย ก็จะเป็นการเรียกดูรหัสปัญหาในอดีตแต่เราไม่ on ครับ off ถอดเสียบช็อตขั้ว ช็อตขั้วคือตรงนี้ครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เครื่องยนต์ ซึ่งในที่นี้คันนี้ไม่มีหม้อน้ำ
ครับ
ก็จะใช้ อุณหภูมิเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันเครื่องแทน
ครับผม
ผมก็ถอดขั้วมา แล้วก็เสียบเข้าไป
ครับ
ช็อตก็คือถ้าเป็นสายไฟก็ช็อตเข้าไป
ครับ
ถ้าเป็นลวดก็ช็อตเข้าไปผมก็ช็อตเข้าไป off ถอดเสียบ ช็อตขั้วอันนี้เราเรียกว่าช็อตขั้ว
ครับ
แล้วก็ไปขั้นตอน on ครับ on นะครับ มันจะมีระยะเวลาหนึ่ง นะครับ พอมีระยะเวลาหนึ่งปั๊บเราก็จะทำการ ดึงออก นะครับเราก็ดึงออก ดึงออก ไม่ใช่ดึงนะดึงออกถ้าดึงคือข้างบนนู้น
ครับ
ดึงออกไปดูที่หลอดครับ ติดค้าง ติดค้างแสดงว่าไม่สำเร็จ
ครับผม
เพราะอะไร เพราะผมแกล้ง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องถามอีกว่าถ้าดึงออกไม่ทันเป็นไง ก็คือถ้าดึงออกไม่ทันภายใน10 วิ
ครับ
เราไปดึงออกมันก็จะติดค้าง เราก็ต้องมากระบวนการใหม่ใช่ไหมครับมาเริ่มต้นครับ
ครับ
ผมก็จะเสียบนี้กลับเข้าไป จะเสียบเซ็นเซอร์กลับเข้าไปนะครับ จะเสียบยากนิดนึง
ครับ
อยู่ในมุมมืดเสียบ ผมก็ปิดกุญแจ
ครับผม
จากนั้นผมก็เรียก off ถอด เสียบ on มีปัญหาในอดีตไหม ไม่มี
ครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมก็จะปิด แล้วทำการ reset off ถอด เสียบ ช็อตขั้ว ช็อตขั้ว on แล้วผมจะไม่ช้าแล้วครับ
ครับ
ผมก็จะดึงออกเลย
ครับผม
แล้วผมก็มาดูตรงนี้ครับ
ครับ
อันนี้จะกระพริบถี่แล้ว
ครับ
แสดงว่าสำเร็จ
ครับ
โอเคนะครับอันนี้คือ
ครับ
การ reset off ถอด เสียบ ช็อตขั้ว on ดึงออก
ครับ
พอเราเสร็จแล้วเราก็ปิดกุญแจ แล้วก็ดึงนี้ แล้วก็เสียบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับ
นะครับ จากนั้น เราก็สามารถที่จะ ใช้งานรถนี้โดยที่กล่องคืนค่าโรงงาน
ครับ
ทำไมต้องคืนค่าโรงงาน เพราะว่า step 4เนี่ยมันจะเป็น step ที่มีการชดเชย อย่างเช่นถ้ารถคุณเนี่ย มีอาการที่ปั๊มแรงดันไม่ถึง ต่ำมันจะชดเชย
ครับ
แล้วพอคุณไปเปลี่ยนปั๊มปั๊มดีหรือยัง ดีแล้วแต่กล่องยังจำอยู่ นั่นคือเหตุของการ reset แต่ก็กลับกันอีก ถ้ารถคันนั้น ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ค่อยดี แต่มันวิ่งได้เพราะกล่องมันสั่งให้ชดเชย อยู่ๆคุณไป reset โดยคุณไม่เปลี่ยนปั๊ม รถที่เข้ามาในร้านคุณ เดิมทีสตาร์ทติดยาก หรือสตาร์ทติดแล้วเร่งรอบไม่ได้ดี
ครับ
ปรากฏว่าพอคุณ reset ปั๊บสตาร์ทไม่ติดเลย เพราะกล่องเข้าใจว่า ปั๊มคุณดีแล้ว มันเลยไม่สั่งจ่ายชดเชย รถก็จะไม่สามารถสตาร์ทติดได้ นั่นคือปัญหาหนึ่งที่ ช่างทำไปโดยไม่รู้ งั้นการ reset วันนี้ผมพูดแค่วิธีการ แต่จริงๆแล้วก่อนจะ reset ต้องตรวจ ให้มั่นใจก่อนว่าเรา reset แล้วไม่เป็นอันตรายต่อตัวช่างเอง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ลูกค้าเข้าใจผิด เพราะว่ารถลูกค้าเข้ามาขี่ได้นี่
ครับ
แต่พอ reset ปั๊บขี่ไม่ได้ ลูกค้าไม่เชื่อหรอกใช่ไหมครับอย่างนั้นอันนี้สำคัญ งั้นการรีเซ็ตจึงเป็นงานหลักงานหนึ่งที่ต้องทำหมายความว่าเวลาคุณซ่อมรถเสร็จ สมมติว่าคุณไปเจอปัญหาปั๊มมีปัญหา <coughs> แล้วคุณเปลี่ยนปั๊ม แล้วคุณเช็คดูแล้วว่าโอเคหมดแล้ว คุณแก้ได้ถูกต้องแล้ว ถ้าคุณไม่รีเซ็ตลูกค้าไปขี่ก็ขี่ไม่มีกำลังหรอกครับ เพราะว่ากล่องยังจำค่าอยู่ ต้องขี่ไปสักพักหนึ่งอะอาจจะ10 นาที 5 นาที 15 นาที แล้วแต่คนขับขี่ได้ระยะทางแค่ไหน กล่องมันจะทำการเรียนรู้ ซึ่งมันก็เหมือนกับคุณทำงานไม่เสร็จอะไม่จบกระบวนการ งั้นการรีเซ็ตจึงเป็นส่วนสำคัญมากๆ แล้วก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียจริงๆมันไม่มี แต่มันมีข้อเสียตรงนี้ว่าถ้าเรารู้ไม่เท่าทัน อันตรายจะเกิดขึ้นกับช่างเรานะครับ อันนี้สำคัญ แต่มีความต่างในด็อกเตอร์เนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดในด็อกเตอร์อีกทีนึงด็อกเตอร์ไม่มีการลบ มีแต่การรีเซ็ต นั่นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าอีก เพราะการใช้ฟังก์ชันรีเซ็ตของด็อกเตอร์นั่นหมายความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผมเล่าไปเมื่อกี้อย่างเช่นปั๊มมีปัญหาอยู่เนี่ย คุณอาจจะชิบหายได้ ถ้าคุณไม่ตรวจค่าที่ถูกต้องว่าที่คุณแก้นั้นถูกต้องเปล่าบางคนไปเห็นเอ้ยจ้ารถคันนี้เข้ามาเอ้ยหัวเทียนมันบอดเว้ยสตาร์ทไม่ติดพอเปลี่ยนหัวเทียนปั๊บมันสตาร์ทติดเข้าใจว่าปัญหาถูกต้องแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่ ปั๊มก็มีปัญหาอยู่ แต่รีบไปรีเซ็ตอันนี้อันตรายนะครับต้องตรวจให้เช็คดูก่อนเฮ้ย LTF มันเป็นยังไง มันชดเชยไปทางบวกมากไหมโอ้ถ้ามากปั๊บถึงแม้เราเปลี่ยนหัวเทียนสตาร์ทติดแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง ปัญหาที่แท้จริงยังซ่อนอยู่ หรือปัญหาที่มันแทรกซ้อนยังซ่อนอยู่งั้นเราต้องตรวจก่อนรีเซ็ตจำง่ายๆครับ ตรวจค่าต่างๆก่อนรีเซ็ตดีที่สุด
ครับ
แต่ถ้าเป็น step 3รีเซ็ตไปเลยครับ เพราะ step 3มันมีแค่การจำค่าแบบ HTF ไม่มี LTF ดังนั้นเราสามารถที่จะรีเซ็ตได้ ถ้าเราสงสัย งั้นรถช่างสมัยก่อน ถ้าเป็นรถ step 3อย่างเช่นคลิก 110i หน้าจอดำหน้าปัดสีดำหรือเวฟ 110i รุ่นเก่าๆ หรือ PCX รุ่นใหม่ๆนี่แหละ
ครับ
ก็ยังเป็น step 3แหละ เพราะเซ็นเซอร์มันครบ
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยถ้าเราสงสัยรถมันวิ่งไม่ดีเนี่ย ลองรีเซ็ตได้ มันเหมือนคอมพิวเตอร์ครับ มันอาจจะรวนๆ ลองรีเซ็ตดูได้ แต่ step 4เมื่อไหร่ต้องระวัง ก็คือพูดง่ายๆ พวกที่มันมีเซ็นเซอร์ตัวเดียวที่เรือเล็กนั่นแหละนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้มันจะยาวหน่อย คือบางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆแล้วมันมีผลที่จะตามมาเยอะแยะเลย ในความที่เข้าใจและไม่เข้าใจในเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ